สวัสดีจ้ะ มาจ้ะมื้อนี้เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง กำลังอุ่นขนมจีนค่ะ ทางนี้เป็นเห็ดค่ะ ว่าสิเฮ็ดซุปเห็ดกินค่ะพี่น้อง เห็ดแช่แข็งเนาะค่ะ เอาออกมาละลายน้ำแล้วก็ ต้มอีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะ ต้มอุ่น อันนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เส้นขนมจีนว่าสิตำซั่วพี่น้อง อันนี้เอาไว้กินกับน้ำยาเนาะค่ะบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง นี่ละค่ะ อุปกรณ์ ตำซั่วขนมจีนใส่ แตงกวาค่ะวันนี้ไม่มีขนมไม่มีมะละกอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง อะไรนะถั่วงอกเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะพี่น้อง กำลังงามๆเลยค่ะยอดอวบๆ สวยเลยค่ะ เดี๋ยวสิจงไว้เฮ็ดผัดไทยพร้อมพี่น้อง ผัดไทยหรือว่าเฮ็ด กินกับขนมจีนหรือว่าผัดถั่วงอกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดได้หลายเมนูค่ะ ซื้อมาโลเดียวนี่โหยกินบ่หวาดไหวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตำแตงค่ะพี่น้องใส่พริกป่นค่ะ ใส่เครื่องซ้อนค่ะพี่น้อง อาจจะเห็นว่าชัดนะพี่น้องเนาะจักสิว่าจังใด นี่ค่ะ แตงค่ะ เห็นบ่คักเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเลยตำแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศ เฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ มะนาวค่ะ ตำลงไปทั้งเปลือกเลยพี่น้อง หอม บีบมะนาวลงไป โอเค อันนี้เอาไว้ แล้วก็ ชูรสค่ะพี่น้อง ชูรสน้ำปลาแดกค่ะพี่น้องปลาแดกมีอยู่หอหยังใส่ลงไปเลยค่ะ ก็เอาตามใจชอบนะคะพี่น้อง น้ำปลาค่ะ พอสก่อนหยาดมันเข้มพี่น้อง น้ำตาลอยู่ไหน น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลกระกอกันปิดก่อน นิดหน่อยเพิ่นว่าสองช้อน สองช้อนชาค่ะ มานี้มาตำค่ะพี่น้อง เก็บอุปกรณ์แล้วตำกันเลยค่ะ มันลืมมะขามเปียกพี่น้อง มะขามเปียกอยู่ในขนมจีนค่ะ นี่ค่ะ ตำลงไปให้เสร็จเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแล้วเลย โอเค โอ้โห สัวๆ เลยค่ะ เสียงตำ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง บ่มีพริกสดกะเอาพริกขั่วเลยค่ะพี่น้อง ก็รสชาติแซ่บคือกัน เดี๋ยวขอซิมก่อนพี่น้อง คลิปมันสิยาว ซิมขนมจีนบ่ได้ มันเส้นยาว ซิมบักแตงค่ะ บ่แซ่บปานใด ใส่ชูรสใส่ลงไปแล้วบ่พี่น้อง บ่มั่นใจ แต่ว่ารู้สึกว่าขาดชูรสกับปลาแดกนิดหน่อย มันเผ็ดพี่น้อง ใส่น้ำตาลอีก <laughs> 4 ช้อน บักพริกเคิ่งช้อนเผ็ดค่ะพี่น้อง พริกขั่ว สูตรตามใจเราเนาะค่ะเนาะ มักรสใดเติมเองพี่น้อง ซิมมานี่ สุดยอด อร่อยเลยพี่น้อง ถั่วงอกลงไปเหยาะๆ นำพี่น้อง มันจั่งเข้ากัน โอเค โอเค ตักใส่จาน เดี๋ยวมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว สำหรับผู้ใดที่บ่เห็นตอนตำเนาะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะ อ้าย ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง ตาก็สิเบิ่งแต่อันนั้นเนี่ย อร่อย กินผู้เดียวแซ่บ <laughs> บ่แซ่บก็ว่าแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เฮ็ดถืกปากเจ้าของ อร่อยมาก เบิ่งต้นเขาเอิ้นมีหยัง ต้นถั่วงอกเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วงอกกรอบๆ เลยค่ะ ยาวแฮงค่ะพี่น้อง กินทั้งฮากค่ะ แค่นี้ก็อิ่มเนาะค่ะ ช่วงนี้ไดเอทพี่น้อง อ้วนขึ้นเห็นบ่ หน้าเริ่มบานแล้ว แต่ก่อนจ่อยๆ ค่ะพี่น้อง แดดบ่แฮง มันก็เลยมืดค่ะ กินอยู่ใต้บ้าน บ่เปิดประตูเพราะว่าแมลงวันเข้ามาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิได้กลิ่นปลาแดก มันสิมารบกวน Ammy บางเทื่อกะแดดอันจ้า บางเทื่อกะแดดอันเขาเอิ้นว่าอิหยัง เปิดปิดเปิดปิดอยู่อันก้อนเมฆก็ได้ แซ่บคักพี่น้อง ฝีมือนี่เปิดร้านได้เลยนี่ <laughs> ถืกปากเจ้าของแต่บ่รู้ถืกปากคนอื่นหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ สูตรก็บ่มีตายตัวค่ะพี่น้อง อยากกินรสใดปรุงเอาค่ะ โอ้ย คันมีคนไทยหลายคือสิหาเปิดร้านอาหารแหละพี่น้อง แต่ว่าแถวนี้บ่มีคนไทย ผู้ใดสิมากินนำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดยาวโพด มันก็เลยยาว บ่ได้ตัด ลืมตัดพี่น้อง ผักสด อร่อย มาเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกัน แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่มีหยังหลายค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็คุยกันไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่รู้สิว่าสาว Ammy มีหยังสิคุยบ่ บ่มีค่ะ เฮ็ดคลิปทั่วไปค่ะพี่น้อง มื้อใดว่างก็ลง มื้อใดบ่ว่างก็บ่ลงค่ะ รายได้ก็บ่มีหรอกค่ะ อีกปีหนึ่งพุ้นละ <laughs> จั่งสิได้ คันคลิปเฮาบ่ปัง บ่มีคนเบิ่ง มันก็บ่มีเนาะค่ะ รายได้เนาะ คันมีคนเบิ่งหลาย ยอดวิวขึ้นมันก็ได้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปเพราะว่าใจรักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาถึงจุดนี้แล้วก็ลงไปค่ะ เพื่ออนาคตมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ปลอบใจเจ้าของ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ คันเฮามักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดมันก็มีความสุขเด้ค่ะ กินไปคุยไปเว้าไป คันเฮ็ดคลิปบ่ดีก็บ่อันเบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาชมเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่น้อง คลิปมันสิยาว ใจจริงก็อยากกินให้มันเบิดนั่นล่ะ แต่ว่า คือว่าน่ะ เอมมี่คุยบ่เก่งค่ะ เดี๋ยวจะไปกินให้เบิดค่ะพี่น้อง กินไปหลายกว่านี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญเนาะค่ะเนาะ กินน้ำ ตามด้วยเชอรี่ค่ะ เชอรี่ดำดำพี่น้อง กำลัง อันสิบายแล้ว ไปเก็บต้นของเพื่อนบ้านค่ะ มันหลาย ใหญ่ๆหวานๆเลยพี่น้อง อร่อยค่ะ อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆที่มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า